ก่อนปี31ก็เยอะแต่ป้ามาอยู่นี่ปี31แต่ก่อนป้าขายมะพร้าวแล้วก็มะม่วงนะลูกแล้วก็มาขายไส้กรอกวันหนึ่งไส้กรอกวันป้าขายได้10 กว่าโลนะลูก ตอนนี้ไม่มีใครกินเลยแต่ก่อนขายไว้ได้วันหนึ่งก็ประมาณ 5,000 6,000 นะลูกตอนนี้อย่าไปนึกถึงว่า 5,000 6,000 เนี่ย500มันถึงเถอะ ไม่เคยเจอเลยนะเนี่ย เพิ่งมาเจอเนี่ย มันก็แย่กันทุกๆคนน่ะ3 ทุ่มนี่นะไม่มีคนเดินแล้วลูกก็วันหนึ่งมันก็ขายได้วันหนึ่งก็200-300ลูก รัฐบาลช่วยที ไม่พออะไรเลยซื้อน้ำปูน้ำปลาซื้อนู่นซื้อนี่ก็หมดแล้วลูกเรื่องพวกฉีดยาฉีดอะไรป้าก็ ไม่เอาแล้วนะ ป้ากลัวแบบเห็นไหมลงข่าวไหม
แล้วไม่กลัวติดโควิดเหรอคะ
ป้าก็ทำอะไรป้าก็ล้างมือรักษาสุขภาพป้า
สมมุติเป็นวัคซีนไฟเซอร์อะไรเงี้ยค่ะป้าอยากฉีดไหมคะ
วัคซีนไฟเซอร์อันฉีดเพราะยามันอ่อนฉีดถึงป้า60ป้าก็จะฉีด
แต่
ตอนแรกเนี่ยค่ะที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานครมีมติผ่อนปรนให้เปิดสถานประกอบการ 5 ประเภทด้วยกันนะคะจนเวลาประมาณ 19:30 น.สำนักประชาสัมพันธ์กรุงเทพมหานครแจ้งค่ะว่าสบคให้กทม.ขยายเวลาการปิดกิจการและกิจการที่มีความเสี่ยงทั้งหมดออกไปอีก 14 วันตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2564 เป็นต้นไป
ยายต้องทำเลี้ยงตัวผัวตาย ไม่มีใครเลี้ยงยายยายต้องเลี้ยงตัวเอง ค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านเช่าก็อยู่งั้น ยายต้องหากินนะทำงานก็ทำไม่ไหวแล้ว อายุจะ80แล้ว
ที่รัฐบาลช่วยเหลือนี่มันพอไหมคะ
ไม่ได้เลยอ่ะยายไม่ได้ทำไว้ ยายไม่ได้ทำไว้ไง ต้องไปแจ้งต้องอะไรล่ะยายไม่รู้เรื่องอ่ะทำไม่เป็นแล้วก็ไม่รู้เรื่องด้วยหนังสืออ่านไม่ออก แล้วไม่มีใครก็แนะนำไปแล้วยายก็ไม่รู้เรื่องสมาร์ทโฟนยายไม่รู้จักอ่ะ ไม่รู้จัก ยายไม่รู้จักอะไรหรอก แล้วก็อดมั่งอะไรมั่งอะนะ ค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านต้องออกเขาอ่ะ ยืมเข้ามากู้เข้ามามั่งอะไรอย่างเงี้ยพอได้เงินทางไหนมาก็ชดใช้เข้าไปอย่างเงี้ยขายของได้นั่นหน่อยก็ไปใช้เขาอย่างเงี้ยมันจะไปเหลืออะไรอ่ะ
แล้วยายอยากฉีดวัคซีนไหมคะ
ไม่รู้มันเป็นยังไงฉีดได้ป่ะล่ะ มันจะฉีดดีไม่ดียายก็ไม่รู้
ยายกลัวโควิดไหมคะ
กลัวอยู่กลัว
กลัวแต่ก็ต้องมาทำงานเนาะ
กลัวต้องทำงาน ต้องขายของอ่ะไม่ขายยากกว่ากิน